สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาให้คาถานะครับ คาถาเมตตามหานิยมบทสำคัญบทหนึ่งนะ และบทอย่างดีนะ ผมวินัยเที่ยวอาหารคนเล่าเรื่องลี้ลับนะครับ ก่อนเราจะไม่ให้คาถามหาเมตตามหานิยมหรือคาถามหาเสน่ห์นะ เราจะมาพูดถึง เกร็ดประวัติที่ผมทำ คอนเทนต์ทำ คลิปเกี่ยวกับจะพูดถึงเรื่องเทพเนาะ ทีแรกว่าจะตั้งลำดับไล่จากเทพลำดับ ล่างสุดขึ้นไปบนสุด แต่ดูแล้ว ไม่ work เอาเทพที่ผู้คนเขาสนใจมากๆดีกว่า นะ ก็ ผมจะมาพูดถึง ประวัติ และอะไรๆหลายอย่างเกี่ยวกับพระนารายณ์นะครับ ประวัติจุดกำเนิดเนาะ ก็ มาเล่ากันเลยดีกว่า จุดกำเนิดของพระนารายณ์นะฮะ มี หลาย จุดกำเนิดนะฮะ บ้างก็ว่าเป็นลูกของ พระอาทิตย์หรือพระสุริยเทพบ้างก็ว่า มาจากพระศิวะสร้างบ้างก็ว่า พระนารายณ์เป็นฤาษีนารายณ์มาก่อนนะ บำเพ็ญเพียรมาจนขึ้นมาเป็นพระนารายณ์นะ แล้วก็ บ้างก็ว่าพระนารายณ์เองเป็นคนสร้างพระพรหมและสร้างพระศิวะนะตามนิกายที่ เขาจะยกย่องหรือเขานับถือพระอะไรถ้านิกายที่นับถือพระนารายณ์ สาวกก็จะยกย่องพระนารายณ์เป็นใหญ่นะ ถ้า นับถือพระศิวะสาวกก็จะยกย่องพระศิวะเป็นใหญ่แต่จากการดูของผมนะดูจาก นารายณ์อวตารดูจากพระรามดูจากพระกฤษณะดูจากนรสิงห์ดูจาก หลายๆ เกี่ยวกับนารายณ์อวตารรู้สึกว่า พระศิวะจะใหญ่กว่าหรือว่าจะอยู่สูงกว่าพระนารายณ์นะฮะ เพราะฉะนั้น เราเอาตำนานนี้มาเล่าเลยคือว่า พระนารายณ์ถูกสร้างมาจากพระศิวะนะฮะ ด้วยการซึ่งไม่มีใครพูดหรือว่ามีคนพูดแต่พูดน้อยนะในเมืองไทย ด้วยการลูบแขนข้างขวานะฮะเพื่อให้มีเทพผู้ช่วยนะฮะด้วยว่า ทำพิธีแบบใหญ่โตเนาะพูดง่ายๆให้สมกับเทพที่มีความยิ่งใหญ่อยู่อันดับ2นะฮะ ด้วยการลูบแขนข้างขวานะ คือลูบพละกำลังแบบ จุดที่มีกำลังมากที่สุดนะ ก็บังเกิดมาเป็นพระนารายณ์นะฮะ แต่มหาเทพสององค์นี้นะฮะ ถ้าดูจากหนังเดียหรือดูจากอะไรนะฮะเขาจะให้เกียรติซึ่งกันและกันนะฮะเขาจะเรียก พระศิวะก็จะเรียกพระนารายณ์ว่ามหาเทพ พระนารายณ์จะเรียกพระศิวะว่ามหาเทพเหมือนกัน นะครับ พระนารายณ์นะฮะ เป็นเทพสงครามนะครับเป็นเทพสงครามเป็นเทพที่ค่อนข้างจะ บู๊เนาะถ้าเป็นพระเอกหนังก็คือประเภทพระเอกหนังบู๊ประมาณนี้ เพราะว่าอวตารมาแต่ปางนะเป็นอวตารปราบยักษ์เป็นอวตารปราบอสูร เป็นอวตาร ที่ลงมาเพื่อต่อสู้พูดง่ายๆแม้แต่ตำนาน จะหมดยุคพระพุทธโคดมหรือพุทธเจ้าปัจจุบันจะก้าวเข้าสู่ พระยุคพระศรีอานนะยังมีตำนานของพระนารายณ์เข้ามาพูดนะฮะซึ่งมนุษย์ก็พูด หรือว่า เป็นเรื่องราวที่ ไม่ใช่ผมแบบอุปโลกหรืออะไรขึ้นมานะ เป็นเรื่องราวเป็นเรื่องเล่าเป็นอะไรที่มนุษย์เขาพูดมาเหมือนกับพอหมดยุคพระพุทธโคดมก็จะเข้าสู่ยุคพระศรีอานประมาณนี้ ยุค ซึ่งเป็น ตำนานมานานนะฮะ ซึ่งอย่างยุคพระพุทธโคดมมีอายุ 5,000 ปีใช่ไหมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ผ่านมาแล้ว 2,566 ปีนะคือเกินครึ่งมาหน่อยหนึ่งพูดง่ายๆ แต่ตำนานของพระนารายณ์ก็จะ พอหมดยุคพระพุทธเจ้า แบบโคดมองค์เนี้ยจะมีหมู่คนพาลหมู่อสูรหมู่อะไรขึ้นมาครองโลกนะฮะ เขาตำนานเขาพูดมาอย่างนั้นนะ พระนารายณ์จะอวตารมาเป็นพระกาลกิ นะ ออกมาล้างผลาญหมู่คนพาลหมู่อะไร หมู่อสูรพวกนั้น แล้วจะมีการสร้างโลกใหม่ขึ้นมาแล้วจะมี ศาสนาของพระ ศรีอานเข้ามาแทนที่นะฮะเข้ามาเป็นพุทธเจ้าองค์ที่5นะฮะ แต่ นี่คือเรื่องเล่าของพระนารายณ์ปางหนึ่งในอนาคตนะพูดว่างั้นนะ แต่เราเอาปางที่ผ่านๆมาที่เป็นเรื่องเล่ามากมายนะฮะ ปางที่คนไทยรู้จักมากที่สุดก็คือ พระรามเนาะ พระรามพระลักษณ์อย่างเงี้ย อย่างพระลักษณ์นี่ก็เป็น ท้าวอนันตนาคราช ซึ่งเป็นพระที่นั่งหรือเป็นบัลลังก์ของ พระนารายณ์นะ ลงมาเกิดเป็นพระลักษณ์นะ ส่วนพระรามก็คือพระนารายณ์อวตารนะฮะ ทีนี้เรามารู้จักพระนารายณ์โดยละเอียดอีกทีนะฮะ คำว่าพระนารายณ์นี่นะ ไม่ได้เป็นชื่อของเทพองค์นี้โดยตรงนะครับ เขาเอามาจากชื่อของพระพรหมองค์หนึ่งนะฮะ คำว่าพระนารายณ์นะ ซึ่งพูดกันในหมู่คน เอเชียตะวัน ออกเฉียงใต้หรือว่าคนในละแวกนี้เนาะ เพราะว่าชื่อจริงๆของท่านนะฮะ ไม่ใช่ชื่อพระนารายณ์นะครับชื่อพระนารายณ์นี่เหมือนชื่อตำแหน่งเหมือนชื่ออะไรทำนองนี้มากกว่า นะครับ ชื่อจริงๆของท่านคือ พระวิษณุนะครับ หรือชื่อเต็มนะฮะพระศรีหารินวิษณุนะฮะ ชื่อที่คน ประเทศต้นตำรับเขาเนาะอย่างคนทางอินเดียหรือคนศาสนาอินดูจะรู้จักหรือนิยมเรียกมากที่สุดคือพระวิษณุนะฮะ เขาไม่ได้เรียกพระนารายณ์เหมือนทางเหมือนแบบคนไทยเขาเรียกกันนะฮะ พระวิษณุนี่คนละองค์กับ เทพที่เอาแหวนมาให้แม่ของนางพิมพ์นะฮะนั่นคือพระพิษณุกรรมนะฮะ คือพอ องค์นั้นก็คือพอพานนะฮะ ส่วนพระนารายณ์นี่คือวอแหวนนะฮะ วิษณุวอแหวนสระอิสอฤษีนะฮะ องค์นั้นคือพิษณุกรรมนะฮะคือเทพแห่งช่างนะฮะ นายเทพแห่งช่างนะฮะ หรือว่าเป็นเทพที่ พระวิษณุกรรมเทพแห่งช่างนี้จะเป็นที่ สถาบันมหาวิทยาลัยในเมืองไทย ถือเป็นครูนะฮะ พระวิษณุกรรมนะ ก็คนละองค์กันนะครับ ก็พระวิษณุกรรมก็คืออาจจะเป็นเทพระดับกลางๆหรือเผลอๆอาจจะเป็นลูกน้องของพระอินทร์ด้วยนะฮะ แต่พระวิษณุนี่คือเทพมหาเทพนะครับเป็นรองแค่พระศิวะนะฮะ แม้แต่พระพรหมยังต้องเกรงนะ เกรงพระวิษณุนะครับตาม ที่เรื่องเล่านารายณ์อวตารนะฮะ ยิ่งพวกทางพระอินทร์นี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ เรามาพูดถึงลักษณะร่างกายนะของพระวิษณุนะฮะ มีสี่กรนะครับ เป็นเทพสงครามที่ ลักษณะไม่เหมือนเทพสงครามนะฮะหน้าตาอิ่มเอิบสมบูรณ์มีกายเปลี่ยนเป็นหลายสีนะฮะ แต่ที่จะเห็นบ่อยและเห็นมากจะออกสีคล้ำสีม่วงสีแบบ น้ำเงินแบบกำๆอะไรทำนองนั้นมาก ตามรูปภาพหรือตาม ตามลักษณะนะที่ เห็นบ่อยๆนะฮะ แต่บางที่ บางคนก็ว่ารูปกายเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเป็นสีทองก็มีนะฮะแต่ลักษณะของ พระวิษณุเทพหรือพระนารายณ์นะฮะ จะมี ลักษณะ คือสี่กรนะถืออาวุธวิเศษคือ จักร คทา สังนะ แล้วก็ดอกบัวนะครับ ซึ่ง อาวุธที่ว่านี้ที่เป็นอาวุธประหัตประหารนี่ มีจักรนะฮะ ที่ดูลักษณะ จะเป็นจักรอย่างเดียวนะชื่อสุทัศนจักรซึ่งทำมาจาก เปลวเพลิงของพระอาทิตย์นะฮะ หน้าตาอิ่มเอิบสมบูรณ์ยิ้มแย้มแจ่มใสไม่มีหน้าตาหดเหี้ยมอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะพระนารายณ์ หน้าตาเป็นมิตรนะฮะหน้าตาแบบธรรมดาแบบ เป็นเทพที่หน้าตาธรรมดามากไม่หดเหี้ยมเหมือนพระศิวะนะฮะซึ่งแขวนกะโหลกนะฮะ มี ตีด้ามยาวมี แบบหน้าตาดุพระศิวะจะหน้าตาดุพูดง่ายๆแต่พระนารายณ์ไม่ใช่นะฮะ เป็นเทพที่ มี มเหสีเยอะนะ ในก่อนหน้านั้นนะเคยยกภรรยาองค์หนึ่งให้กับพระพรหมนะฮะก็คือพระสุรัตวตีนะฮะ หรือเทพเจ้าแห่งศิลปะ การแสดงหรืออะไรเงี้ยจนเมืองไทยเราเนาะแบบ มีประกวดตุ๊กตาทองหรือ รางวัลพระสุรัตวดีเนี่ย นะก็จะยกย่องเทพองค์นี้เป็นครูนะครับ ซึ่งเป็นอดีตภรรยาของพระนารายณ์นะ ยกให้พระพรหมนะพระนารายณ์ยกให้พระพรหมนะ แล้ว ที่อยู่ของพระนารายณ์คือกลางเกษียรสมุทรน้ำนมนะฮะซึ่งเป็นทะเลสวรรค์พูดง่ายๆมันไม่มีหรอกในโลกมนุษย์ทะเลน้ำนมนะ <laughs> ก็เป็นทะเลแบบโลกอีกมิติหนึ่งทำนองนั้น อยู่กลางเกษียร ทะเลน้ำนมนะฮะมีพระแม่ลักขมีคอยพัดวีปฏิบัตินะชอบการบรรทมหรือชอบการนอนหลับพูดง่ายๆมีที่นั่ง หรือเตียงนอนหรืออาสน์หรืออะไรเงี้ยเป็นพญานาคอนันตนาคราชหรือเป็นพญานาคตนหนึ่งนะฮะ เป็นนาคลำดับที่ยิ่งใหญ่มากนะเป็นนาคที่ไม่อยู่ในกลุ่มหรือในวงหรือใน หมู่นาคทั้งปวงนะเป็นนาคที่โดดขึ้นมาเดี่ยวๆอยู่กับพระนารายณ์นะฮะ แต่แปลกอย่างหนึ่งคือ ท้าวอนันตนาคราชนะไปเกิดเป็นพระลักษณ์กับโดนศรนาคบาศ ซึ่งอินทชิตไปชุบมาจากพิษของพญานาค โดนศรนาคบาศของอินทชิตนะฮะซึ่งเป็นนาคที่โดนศรอาบ น้ำพิษของนาค <laughs> เสียนะฮะจน คือเสียหรือตายพูดง่ายๆเนาะเราพูดเราก็ระวังนิดนึงนะมัน ระแวงนะฮะเพราะว่ากฎของ YouTube เราก็ไม่รู้นะ ก็พูดได้นะแต่นี่เป็นเรื่องเล่าเป็น วรรณคดี เป็นวรรณกรรมเป็นอะไรในอดีตนะฮะเป็นตำนานเป็นอะไรเนาะ จนหนุมานต้อง ไปเอา เห็ดหรือยาแก้พิษมาให้นะพระลักษณ์ ซึ่งเป็นอวตารของท้าวอนันตนาคราชนะ โดนพิษ ศรนาคบาศของอินทชิต เดือดร้อนถึงหนุมานต้องไปยกภูเขายานะฮะมา แก้พิษให้กับพระลักษณ์นะฮะ พระลักษณ์ถึงฟื้นคืนชีพมาได้นะแปลกเหมือนกันนาคเป็นนาคที่แพ้ พิษของนาค ต่อไปเรามาพูดถึงเนาะ เรื่องราวต่อไปของ พระวิษณุนะ ต่อไปเรามาพูดถึงพระวิษณุนะ คือ มีคนโทรไลน์เข้าเนาะก็เลยเสียสมาธินิดหนึ่งนะฮะ ก็ขออภัยแป๊บหนึ่งนะครับผม พระนารายณ์นะ ปางที่ น่ากลัวที่สุดของพระนารายณ์นะครับคือปาง พระกฤษณะนะฮะเป็นปางที่ค่อนข้างจะ เก่งมากๆนะฮะแล้วก็ปางนรสิงห์นะปางนรสิงห์นี่ คือแปลงมาเป็น สัตว์ร้ายนะฮะสัตว์ร้ายที่ มีหัวเป็นสิงห์นะมีตัวเป็นผึ้งอะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็มีปางแบบปางหมูป่าปางปลายักษ์อะไรอย่างเงี้ยนะ นี่คือ พระนารายณ์นะครับ พระนารายณ์หรือพระศรีหรินวิษณุองค์ศรีหรินวิษณุหรือพระวิษณุนะครับ เสียสมาธิไปเลยมีคนโทรไลน์เข้ามา <laughs> เป็นเทพที่เทพสงครามนะฮะที่มีอาวุธมีของ ไม่เหมือนเทพสงครามนะมีอาวุธมีของมีดอกไม้มีพระสังนะ มีดอกบัว แล้วก็มีพวงมาลัยห้อยคอนะครับห้อยคอเป็นพวงใหญ่ๆนะฮะ มีพวงมาลัยห้อยคอเป็นพวงใหญ่ๆนะหน้าตาอิ่มเอิบสดใสยิ้มแย้มอยู่ตลอดเวลานะฮะ ถ้าท่านตื่นบรรทมนะพระนารายณ์ จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะฮะ ซึ่ง คนทางฝั่งเอเชียเรานะฮะ มีความเชื่อเกี่ยวกับพระนารายณ์หรือพระวิษณุเยอะนะฮะดูได้จากประติมากรรม งานแกะสลักตั้งแต่ยุคขอมยุคอะไรก่อนเนาะยุคโบราณมากๆอ่ะพูดง่ายๆ จน เป็นเรื่องเป็นราวที่ เขาว่าเอาพระนารายณ์ขึ้นมาใช่ไหมซึ่งเป็นงานศิลปะ ยุค โบราณจริงๆอ่ะยุคสมัยขอมเรื่องอำนาจประมาณนั้นอ่ะหรือยุคนู้นนะเนาะ ซึ่ง ไทยพม่า เขมรเอ้ย ขอเข้ามา หรือ ไทยพม่าหรือกัมพูเชียเนาะ กัมพูเชียเนี่ยก็จะมี งานศิลปะ แบบเนี้ย ตาม ผนังกำแพงตาม ศิลาจารึกหรืออะไรเงี้ย ตามนครวัดนครธมอะไรเงี้ยเกี่ยวกับเทพเจ้า อินดูนะ เป็นความเชื่อที่มีมานานมากนะครับ ก็ ถ้าหากเผลอพูดจา ไม่ถูกใจใครก็ขออภัยด้วยนะครับผมถือว่าหลุดไปแค่ นิดหน่อยเนาะ หรือ เป็น คำพูด ภาษาชาวบ้านหรือว่า เป็นวัฒนธรรมของชาวเอเชียเนาะไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นนะครับไม่ได้มีเจตนาแบบ เป็นคำพูดหรือเป็นภาษาแบบ ชาวบ้านนะพูดง่ายๆ เพราะฉะนั้น ต้อง ขออภัยขออะไรถ้าสำหรับคนที่ไม่เข้าใจด้วยนะครับผม ทีนี้ มาให้คาถาเลยดีกว่าเนาะ เราพูดถึงเทพพระนารายณ์มาได้สักหน่อยแล้ว คือ มาพูดคาถาอะไรครับ คาถานี้เป็นคาถามหาเสน่ห์นะฮะ ชื่อคาถาสาริกาลิ้นทองนะครับ คือ เป็นคาถาสายขาวนะ คาถาเทพนะ เราจะท่องก็คือท่องแบบ ต้องมีนะโมนะฮะ นะโม นะโมสามจบก่อนนะครับ เราท่องนะโมกันนะ เรามาให้คาถาเลย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 คาถาบทนี้เป็นคาถาเมตตามหานิยมแบบอย่างดีเลยนะฮะ ของสูงนะฮะ พุทธา อเนมา มะริยา สุสังคะเยมิ พุทธาอริมะริยา สุสังคะเยมิ พุทธา อิระปะโย เขมะคุณะปะเข สเมมะมิ อุณาโลมา ปัณณวิชาคะเย สวาหะ พ่วงนะครับ ทีนี้เราท่องนะโมให้ฟังไปแล้วเนาะ ก็จะมาพูดท่องซ้ำให้ฟัง3รอบนะฮะ พูดไปแล้วรอบ เหลืออีก2รอบนะครับ เป็นเคสเป็นอะไรของผมนะฮะ พุทธา อเนมานา มริยา สุสังคะเยมิ พุทธาอิริยะริยา สุสังคะเยมิ พุทธาอิริอิระปโย เขมะคุณะปะเขสะเมมะมิ อุณาโลมา ปัณณวิชาคเย สวาหะ พ่วง เอาอีกรอบนะครับ นะ เผื่อจะได้จำง่ายหรืออะไรนะฮะ เพราะว่าการให้คาถาเนี่ยนะ ท่องให้ฟังแล้วคนรับเอาไปจดจำเอาเองนะ จะด้วยวิธีไหนนะ ใดก็ได้นะฮะ จะเป็นเคสเป็นอะไรที่ทำให้คาถาอาคมขลังนะฮะ พุทธา อะเนนา มะริยา สุสังคะเยมิ พุทธา อิริยา อิริมะริยานะ สุสังขะเยมิ พุทธา อิระปะโย เขมะคุณะปะเข สเมมะมิ อุณาโลมา ปัณณวิชาขเย สวาหะ พ่วงนะครับ เป่านะ นี่เป็นคาถาสาริกาลิ้นทองนะครับ ไว้ให้แบบงานช่วยแบบทำมาค้าขายเนาะ หรือไม่ก็เป็นแบบ อย่าทำผิดศีลนะฮะ เอาใช้ในงานที่เป็นประโยชน์หรือในความจำเป็นนะฮะ อย่าไปผิดศีลข้อ 3 นะฮะ สุดท้ายนี้ไม่มีอะไรนะครับ ขอความสวัสดีมีโชคมีลาภให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เข้ามารับชมรับฟังทุกคนนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับ ช่องนี้ ก็ยังดีที่มีคนติดตามมานะครับ มีคนรับฟังนะฮะ มีคนติดตามนะครับ มีคนติดตามมาเรื่อยๆ นะ เป็นกำลังใจที่ดีนะครับ ขอขอบพระคุณนะฮะ จะพยายามทำคลิปให้ประโยชน์แก่กับคนฟังมากที่สุดนะครับ ขอขอบพระคุณครับ สวัสดีนะครับผม ขอบคุณครับ